สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ช่องน้องสุขคำเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องก็จะไปเอาข้าวอะไรก็ไปเอาข้าวไก่นะคะ น้องเลี้ยงไก่ไว้นะคะ ที่ในบ้านของน้องเองนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงไว้กี่โตนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวของไก่เองนะคะ มีห้าสิบกิโลนะคะ ถุงหนึ่งก็ถ้าเป็นเงินพม่าก็จะตกอยู่ สามหมื่น สามหมื่นเจ็ดนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยก็เกือบหนึ่งพันนะคะ นี่นะคะ จะหมดอีกแล้วนะคะ ถุงหนึ่ง ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไป ไปดูกันเลยนะคะ จะไปอ่อยข้าวไก่ก่อนนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ที่นี่ก็ที่น้องเย็บเสื้อผ้านะคะ นี่ น้องเย็บผ้านะคะ นี่ ก็เย็บให้คุณแม่เองนะคะ อันนี้ก็เป็นของคุณแม่นะคะ เสื้อของคุณแม่ ของคุณแม่น้องเองนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวมันนะคะ เดี๋ยวน้องจะไป ทางนี้ก็เลี้ยงไว้นะ เลี้ยงไก่ไว้ที่ในบ้านของน้องเองนะคะ จะไปอ่อยเขานะคะ อุ้ยไก่ไก่เยอะมาก แต่ว่าน้องเลี้ยงไว้เนี่ย มีร้อยห้าสิบนะคะ ร้อยห้าสิบตัวนะคะ นี่ก็เป็นน้ำ เขาจะกินน้ำนะคะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ ที่มันก็เลี้ยงไว้อย่างนี้เองนะคะ จะอ่อยข้าวมันก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ใส่จะใส่อย่างนี้เองนะคะ ข้าวมันกินเลย ก็จะมาใส่อย่างนี้ตรงนี้เดี๋ยวน้องอ่อยข้าวไก่เสร็จแล้วก็น้องจะไปซื้อมาต่อมเสื้อให้คุณแม่นะคะ ใส่อย่างนี้เองนะคะ หนึ่งก็ ประมาณ ถ้าเงินพม่าก็จะเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อยจัดนะคะ ถ้าเงินไทยก็ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแค่นี้นะคะ ยี่สิบห้าบาทนี้ นะคะ ตอนนี้ก็จะไปซื้อมาต่อมเสื้อให้คุณแม่นะคะ ที่จอมตองนะคะ ที่ ที่ในเวงนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็แล้วก็จะมีมาต่อมเสื้อคุณแม่ไหมนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่จอมตองแล้วนะคะ จะมาซื้อ จะมาซื้อมะต่อมเสื้อให้คุณแม่นะคะ ไปดูกันนะคะว่าจะมีไหม จะมี ไปซื้อ
ตามที่
นี่ก็
အဲ့ဆိုပါတဲ့ရောင်မဲ့ထည့်ပြလိုက်လို့ဟိုငါတို့ချင်းထဲမှာလည်းနည်းနည်းမှမကျန်တော့အော်ကြံရင်တော့တကယ်ခဲပဲကျန်တော့လောက်မှာမဟုတ်
อืมมันไม่สวยนะ
ကျန်တော့လည်းတကယ် ခွဲရမှာ
สีดำจะมีไหม
တိုင်ကုန်ပြီးရတော့နိုင်ဆောင်မနေရမှာအော်ဟိုရလေအနုနုလေးက
สีดำ ไม่เป็นสีขาว มันจะเข้ากันไหมเนี่ย นี่นะคะ ชิ้นของคุณแม่จะมีสีดำแล้วก็สีขาว
ကြောက်နေကြ
ตอนนี้น้องก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าน้องไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายเลยนะคะ ก็ขอขอประทานอภัยด้วยนะคะ ตอนนี้น้องกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ น้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวเองนะคะ ก็ไล่ น้ำชาเย็นมาด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้มาตอมเสื้อของคุณแม่เองนะคะ ซื้อมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย